สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน คลิปนี้ก็จะเป็นสูตรวิเคราะห์ของเพื่อนบ้านเหมือนเดิมนะครับ เป็นของวันที่ 26 มกราคม 69 ก็จะเป็นสูตรง่ายๆเหมือนเดิมนะครับทำการเปรียบเทียบสร้างสูตรโดยใช้วิธีต่างๆ ในสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรง่ายๆ จะเน้นไปที่ตัวเลข 3 ตัวนะครับ วิธีนี้น่าสนใจนะครับ และก็เป็นวิธีที่ผมชอบใช้มานานเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวเลขนั้นก็จะเยอะหน่อยนะครับ มาดูวิธีการทำนะครับ เราจะมาสร้าง pattern ในงวดวันที่ 21 มกราคม 69 นะครับต้องขออภัยนะครับ ตัวเลขนั้นอาจจะเล็กไปหน่อยนะครับ ผมจะอธิบายแบบช้าๆนะครับ วิธีการทำนะครับ เราจะใช้ตัวเลข 4 ตัวในงวดนี้ก็คือเลข 9685 มาคูณกับเลข 2.2 นะครับคำตอบที่ได้ก็คือเลข 21307 จากนั้นนะครับเราจะใช้หลักร้อย หลัก 10 หลักหน่วย แล้วก็ตัวเลขที่อยู่หลังจุด 1 ตำแหน่งนะครับนำมานับขึ้นอย่างละ 1 ตำแหน่งนะครับ แต่จะมี 2 แบบนะครับ ตัวเลขที่อยู่หลังจุดจะมีแบบนับขึ้น แล้วก็มีแบบไม่ต้องนับขึ้นนะครับ เป็นการกันไว้ 2 วิธี มาดูในงวดวันที่ 19 มกราคม 69 นะครับ ว่าผมพูดถึงในจุดไหนนะครับ ในตำแหน่งของคำตอบตัวเลข 7789 คูณกับ 2.2 นะครับ หลังจุดคือเลข 8 เลข 8 นะครับ ก็จะไม่ต้องนับขึ้นกับนับขึ้นนะครับ มี 2 แบบตัวเลขจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะครับ แต่ว่าในงวดวันที่ 19 มกราคม 69 ผมจะทำการไม่ต้องนับขึ้นนะครับ ในการเปรียบเทียบกับแพทเทิร์นนี้นะครับ แต่ว่าในงวดวันที่ 23 มกราคม 69 นะครับ เราจะทำการกันไว้ทั้ง 2 วิธีนะครับ กลับมาดูในงวดวันที่ 21 มกราคม 69 นะครับ มาทำการจับคู่เพื่อเป็นตัวอย่างของแพทเทิร์นกันนะครับ ในงวดวันที่ 21 มกราคม 69 ไม่มีจุดนะครับ ตัวเลขที่เราต้องการก็คือหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยเท่านั้นนะครับ ในงวดนี้จะเหลือตัวเลขอยู่ 6 ตัวนำตัวเลขทั้ง 6 ตัวนะครับ มาเรียงตามตำแหน่งเลยนะครับ ขึ้นจากเลข 4 ด้านบนก่อน เลข 4 เลข 1 เลข 8 เลข 3 เลข 0 เลข 7 เรียงตามลำดับนะครับ จากนั้นนะครับมาไล่จากเลข 4 นะครับจับคู่เป็นตัวเลข 2 ตัวแล้วนำมาจับคู่ตัวเลขที่เหลือเป็นตัวเลข 3 ตัวนะครับ โดยไม่ต้องจับคู่ตัวมันเอง มาดูตัวเลข 3 ตัวในกลุ่มแรกจากกลุ่มตัวเลข 2 ตัว 41 นะครับ จะได้เลข 3 ตัว 418 413 410 417 มาดูกลุ่มที่2ครับ จากกลุ่มตัวเลข 2 ตัว 48 จะได้เลข 483 480 487 แล้วก็ขยับลงมาจากกลุ่มตัวเลข 43 นะครับ จะได้เลข 430 437 แล้วก็ขยับลงมากลุ่มตัวเลข 2 ตัว 40 จะได้เลข 407 ถัดมามาดูกลุ่มของตัวเลข 1 นะครับ เริ่มจากตัวเลข 2 ตัว 18 ก่อน จะจับคู่ตัวเลข 3 ตัวได้เลข 183 180 187 ในกลุ่มที่ 2 นะครับ กลุ่มตัวเลข 13 จะได้เลข 3 ตัว 130 137 แล้วก็ขยับลงมาด้านล่างครับ กลุ่มตัวเลข 10 จะได้เลข 107 นะครับ ถัดมามาดูกลุ่มของเลข 8 นะครับ ในกลุ่มแรกตัวเลข 83 นะครับ จะได้เลข 3 ตัว 830 837 ในกลุ่มที่ 2 ตัวเลข 80 จะได้เลข 807 และก็กลุ่มสุดท้ายนะครับ ตัวเลข 30 จะได้เลข 407 อันดับต่อมานะครับมาทำการเปรียบเทียบตัวเลขนะครับ3ตัวว่าอยู่ในกลุ่มไหนนะครับตัวเลขในวันที่ 23 มกราคม 69 ตัวเลข 3 ตัวคือเลข 401 ตำแหน่งของตัวเลข 401 นะครับจะอยู่ในกลุ่มของตัวเลข 41 แถวแรกด้านบนนะครับเราจะมาร์กเอาไว้ก่อน เพื่อจะมาทำการเปรียบเทียบคัดตำแหน่งตัวเลขภายหลังนะครับ อันดับต่อมานะครับย้อนมาดูในวันที่ 19 มกราคม 69 นะครับมาเทียบตำแหน่งของตัวเลขที่ออกนะครับกลุ่มตัวเลขผมได้จัดทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับในงวดวันที่ 19 มกราคม 69 นะครับกลุ่มตัวเลขนั้นจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ามีตัวเลขเพิ่มเข้ามาอยู่หลังจุด มาดูการเปรียบเทียบนะครับตัวเลข 3 ตัวในงวดวันที่ 21 มกราคม 69 คือเลข 685 ตัวเลข 685 นะครับก็จะมาตรงกับกลุ่มตัวเลข 2 ตัว 65 นะครับในกรอบสีแดงนะครับซึ่งก็จะอยู่ในกลุ่มของเลข 6 นะครับ เอาละครับเราได้ตำแหน่งของตัวเลขที่ออกแล้วนะครับเรารู้ตำแหน่งตัวเลขแล้วต่อมาเราจะมาหาตัวเลขในงวดวันที่ 26 มกราคม 69 นะครับโดยใช้ตัวเลข 4 ตัวในงวดวันที่ 23 มกราคม 69 ก็คือเลข 8401 มาคูณกับเลข 2.2 นะครับคำตอบที่ได้นะครับในกรอบสีเขียวนะครับจะมี 2 ชุดคำตอบนะครับก็คือเลข 18482.2 อย่างที่บอกข้างต้นนะครับจะใช้เลขหลักร้อยหลัก 10 หลักหน่วย แล้วก็เลขหลังจุดตัวหนึ่งนะครับตัวเลขจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะครับเป็นกลุ่มตัวเลขที่อยู่หลังจุดนะครับถูกนับขึ้น 1 ตำแหน่ง แล้วก็ตัวเลขหลังจุดที่ไม่ถูกนับขึ้นนะครับ เราจะนำตัวเลขในกรอบสีเขียวนะครับเท่านั้นนะครับนำมาเรียงกันให้เหมือนกับแพทเทิร์นในงวดวันที่ 21 มกราคม 69 นะครับโดยเรียงตามลำดับ มาดูในกลุ่มแรกกันก่อนนะครับในกลุ่มของตัวเลขหลังจุดที่ไม่ถูกนับขึ้น ตัวเลขจะมีอยู่ 7 ตัวนะครับ มาไล่เรียงจับคู่เป็นตัวเลข 3 ตัวนะครับจากเลข 5 กันนะครับในกลุ่มของเลข 5 เลข 5 มาจับคู่กับเลข 9 ก่อนครับจากนั้นนะครับมาไล่จับคู่เป็นตัวเลข 3 ตัวไล่จากเลข 3 เลข 4 เลข 8 เลข 2 เลข 2 เหมือนกับวันที่ 21 มกราคม 69 นะครับตัวเลข 3 ตัวจะได้เลข 593 594 598 592 592 ยังไม่ตัดเลขซ้ำออกนะครับเพราะว่าจะมาทำการเปรียบเทียบตำแหน่งที่ออกแล้วนะครับเพื่อจะหาในกลุ่มนั้นอีกครั้งหนึ่งมาดูกลุ่มตัวเลข 53 นะครับจะได้เลข 3 ตัว 534 538 532 532 ขยับลงมาตัวเลขกลุ่ม 54 นะครับจะได้เลข 548 542 542 ขยับลงมาอีกเลข 58 นะครับจะได้เลข 582 582 แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับเลข 52 ครับจะได้เลข 522 มาดูกลุ่มตัวเลข 93 นะครับจะได้เลข 934 938 932 932 กลุ่มตัวเลข 94 นะครับ 948 942 942 กลุ่มตัวเลข 98 982 982 แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับตัวเลข 92 จะได้เลข 922 ถัดมามาดูในกลุ่มของตัวเลข 3 นะครับในกลุ่มตัวเลข 34 จะได้เลข 348 342 342 กลุ่มตัวเลข 38 จะได้เลข 382 382 และกลุ่มตัวเลข 32 นะครับจะได้เลข 322 มาดูในกลุ่มของเลข 4 นะครับตัวเลข 48 จะได้เลข 2 482 ในกลุ่มตัวเลข 42 นะครับจะได้เลข 422 แล้วก็กลุ่มสุดท้ายตัวเลข 82 นะครับจะได้เลข 822 เราได้ตัวเลขในกลุ่มแรกแล้วนะครับมาดูตัวเลขในกลุ่มที่2นะครับ ตัวเลขในกลุ่มที่2นะครับจะมีตัวเลขเข้ามาเพิ่มเป็น8ตัวนะครับก็คือตัวเลขที่อยู่หลังจุดเลข2นับขึ้นไป1ตำแหน่งจะได้เลข3นำตัวเลขมาเรียงกันให้เหมือนกันนะครับจะได้เลข5 9 3 3 4 8 2 2มาแล้วจับคู่เป็นตัวเลข3ตัวเหมือนเดิมนะครับในกลุ่มแรกกลุ่มของเลข5ตัวเลข59นะครับจะได้เลข3ตัว593 593 594 598 592 592กลุ่มต่อมานะครับเลข53จะได้เลข533 534 538 532 532ถัดลงมานะครับกลุ่ม53เหมือนเดิมจะได้เลข534 538 532 532ขยับลงมาครับกลุ่มตัวเลข54จะได้เลข548 542 542แล้วก็ขยับลงมากลุ่มตัวเลข58นะครับจะได้เลข582 582กลุ่มสุดท้ายเลข52นะครับจะได้เลข522มาดูกลุ่มของเลข9นะครับตัวเลข93จะได้เลข933 934 938 932 932กลุ่มตัวเลข93อีกเช่นเดียวกันนะครับจะได้เลข934 938 932 932ขยับลงมากลุ่มตัวเลข94นะครับจะได้เลข948 942 942ขยับลงมากลุ่มตัวเลข98จะได้เลข982 982แล้วกลุ่มสุดท้ายนะครับ92จะได้เลข922ถัดมามาดูกลุ่มของเลข3นะครับตัวเลขอาจจะดูเล็กหน่อยนะครับกลุ่มแรกเลข33นะครับจะได้เลข334 338 332 332กลุ่มที่2เลข34นะครับจะได้เลข348 342 342ขยับลงมานะครับกลุ่มตัวเลข38นะครับจะได้เลข382 382แล้วกลุ่มสุดท้ายนะครับตัวเลข32จะได้เลข322ถัดมามาดูกลุ่มตัวเลข4กันเลยนะครับเพราะว่าตัวเลข3นั้นก็จะซ้ำในตำแหน่งเดิมนะครับตัวเลขในกลุ่ม48นะครับจะได้เลข482 482ขยับลงมานะครับกลุ่ม42จะได้เลข422กลุ่มสุดท้ายนะครับตัวเลข82จะได้เลข822เราได้ตัวเลขครบแล้วนะครับในทั้ง2กลุ่มนะครับต่อไปเราจะมาเปรียบเทียบตำแหน่งตัวเลข3ตัวกันครับเพื่อจะคาดเดากลุ่มของตัวเลขนะครับ จะใช้2วิธีนะครับในการคัดหาตัวเลขในกลุ่มเน้นกันนะครับมาดูในงวดวันที่19มกราคม69นะครับจะทำการเปรียบเทียบตำแหน่งของตัวเลขในกรอบสีแดงนะครับที่ดึงมาเรียงกัน ตัวเลขในงวดนี้จะมี7ตัวนะครับก็คือเลข2 4 6 1 3 5 8เราจะใช้ตำแหน่งตัวเลขหลักร้อยของตัวเลข3ตัวนะครับจากตัวเลขที่ถูกนำมาเรียงกันนะครับเพื่อนำมาเปรียบเทียบตำแหน่งที่ออกแล้วในงวดวันที่23มกราคม69ในวันที่19มกราคม69นะครับตำแหน่งของเลข6จะโยงไปตรงกับตำแหน่งของเลข3นะครับและก็ตำแหน่งของเลข3นะครับในอีกกลุ่มหนึ่งจะเปรียบเทียบทั้ง2กลุ่มเลยนะครับ ขยับมาดูวันที่ 21 มกราคม 9 นะครับตำแหน่งของหลักร้อยตัวเลข 3 ตัวคือเลข 4 นะครับตำแหน่งของเลข 4 นะครับก็จะมาตรงกับตำแหน่งของเลข 5 ในงวดวันที่ 23 มกราคม 69 นะครับ แล้วก็ตำแหน่งของเลข 5 เช่นเดียวกันในอีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลับมาดูในวันที่ 19 มกราคม 9 นะครับจะคาดเดากลุ่มตำแหน่งของตัวเลขหลักร้อยนะครับในกรอบสีดำผมจะแบ่งตัวเลขออกเป็น 2 กลุ่มนะครับกลุ่ม 1 เป็นตัวเลข 4 ตัว กลุ่ม 1 เป็นตัวเลข 3 ตัวนะครับจะคาดเดาในฝั่งตัวเลขกลุ่ม 4 ตัวนะครับเป็นตำแหน่งของหลักร้อย จากนั้นนำมาเปรียบเทียบในงวดวันที่ 23 มกราคม 69 นะครับก็จะเปรียบเทียบทั้ง 2 กลุ่มนะครับมาดูตำแหน่งตัวเลขที่ออกแล้วนะครับในกลุ่มแรกตัวเลขที่ออกแล้วก็คือเลข 5 กับเลข 3 ที่เหลือเลข 9 กับเลข 4 นะครับมาดูในกลุ่มของตัวเลขแรกกันนะครับ กลุ่มของตัวเลข 9 นะครับก็จะมีเลข 93 94 98 92 แล้วก็ตัวเลข 3 ตัวคือเลข 934 938 932 932 948 942 942 982 982 922 ต่อมามาดูกลุ่มของเลข 4 นะครับก็จะได้เลข 4842 เลข 3 ตัว 482 482 422 นะครับขยับมาดูในกลุ่มที่2นะครับก็จะเหลือเลข 9 กับเลข 3 มาดูตำแหน่งของเลข 9 กันนะครับ ตำแหน่งของเลข 9 นะครับก็จะมีเลข 93 93 94 98 92 ตัวเลข 3 ตัวนะครับก็จะได้เลข 933 934 938 932 932 934 938 932 932 948 942 942 982 982 922 นะครับ มาดูในกลุ่มของเลข 3 นะครับก็จะได้เลข 33 34 38 32 ตัวเลข 3 ตัว 334 338 332 332 348 342 342 382 382 322 เดี๋ยวเราค่อยมาตัดเลขซ้ำออกทีหลังนะครับ ได้กลุ่มตัวเลขเน้นแล้วนะครับในวิธีที่ 1 เราจะทำกรอบสีเขียวเอาไว้นะครับจากนั้นมาดูในวิธีที่ 2 กันนะครับวิธีที่2นะครับก็จะคาดเดาจากตำแหน่งของตัวเลขหลักหน่วยของตัวเลข 3 ตัวนะครับย้อนกลับมาดูในวันที่ 19 มกราคม 69 นะครับตำแหน่งของตัวเลขหลักหน่วยในงวดนี้คือเลข 5 นะครับซึ่งมาจากเลข 685 เป็นตัวเลข 3 ตัวในงวดวันที่ 21 มกราคม 69 นะครับ ขยับมาดูในวันที่ 21 มกราคม 69 นะครับตำแหน่งของหลักหน่วยตัวเลข 3 ตัวในงวดนี้คือเลข 1 นะครับซึ่งมาจากตัวเลข 401 ในงวดวันที่ 23 มกราคม 69 นะครับ มาทำการเปรียบเทียบทั้ง 2 งวดนะครับในงวดวันที่ 19 มกราคม 69 กับวันที่ 21 มกราคม 69 ตำแหน่งของเลข 5 กับตำแหน่งของเลข 1 นะครับจะสลับตำแหน่งด้านซ้ายกับด้านขวากันนะครับ จากนั้นนะครับขยับตำแหน่งของตัวเลขที่ออกแล้วนะครับมาใส่ในงวดวันที่ 23 มกราคม 69 นะครับทั้ง 2 กลุ่ม จากนั้นมาดูในวันที่ 21 มกราคม 69 นะครับเราจะคาดเดาตำแหน่งตรงกันข้ามกับงวดนี้นะครับ จะสร้างกลุ่มตัวเลขขึ้นมานะครับในงวดวันที่ 23 มกราคม 69 นะครับเป็นตำแหน่งตรงกันข้ามกับงวดวันที่ 21 มกราคม 69 จะคาดเดาเป็นตัวเลข 3 ตัวนะครับที่อยู่ด้านหลังคือเลข 8 เลข 2 เลข 2 ตำแหน่งตัวเลขที่เหลือนะครับจะมีเลข 8 กับเลข 2 นะครับซึ่งก็เป็นเลขซ้ำอยู่นะครับผมจะคาดเดานะครับว่าเป็นตำแหน่งของเลข 2 นะครับ มาดูในกรอบสีเขียวนะครับตัวเลขที่เราคัดไว้แล้วนะครับจากตำแหน่งของตัวเลขหลักร้อย มาดูตำแหน่งของตัวเลขหลักหน่วยเลข2นะครับว่ามีตัวเลขไหนบ้างที่เกี่ยวข้องกันนะครับ มาดูในกลุ่มแรกนะครับเป็นกลุ่มของเลข9จะมีตัวเลข932 932นะครับเป็นเลขซ้ำขยับลงมากลุ่มตัวเลข94นะครับจะมีตัวเลข942 942ขยับลงมากลุ่มตัวเลข98นะครับจะมีเลข982 982ขยับมาดูกลุ่มตัวเลข92ก็จะได้เลข922นะครับ ขยับมาด้านล่างนะครับกลุ่มของตัวเลข4นะครับก็จะได้เลข482 482 422ตัวเลขอีกกลุ่มหนึ่งครับก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับเราจะมาสรุปตัวเลขกันเลยนะครับแล้วก็คัดตัวเลขซ้ำออกไปนะครับ มาสรุปตัวเลขกันในสูตรนี้นะครับก็จะแบ่งตัวเลขออกเป็น3กลุ่มนะครับเป็นกลุ่มเน้นพิเศษกลุ่มเน้นธรรมดาและก็กลุ่มรองนะครับมาดูกลุ่มแรกนะครับกลุ่มเน้นพิเศษนะครับเลขเด่นเลข2ตัวเลข2ตัว93 94 98 92 48 42 32 34 38 32 28นะครับมาดูกลุ่มเน้นธรรมดานะครับเป็นตัวเลข3ตัวก็คือเลข9 3 4 9 3 8 9 4 8 3 4 8 3 3 4 3 3 8กลุ่มตัวเลขที่เหลือนะครับก็จะเป็นกลุ่มรองนะครับเป็นกลุ่มตัวเลข5จะมีเลข2ตัวคือเลข59 53 54 58 52ตัวเลข3ตัวนะครับ593 594 598 592 533 534 538 532 548 542 582 522กลับมาดูในตัวเลขที่เรามาร์กเอาไว้นะครับในตำแหน่งที่ออกแล้วในงวดวันที่19มกราคม69นะครับตำแหน่งของตัวเลข658ตัวเลขจะออกในกลุ่มด้านล่างนะครับซึ่งก็เราจะจัดเรียงตัวเลขเอาไว้ให้เหมือนกันทั้ง3ตัวอย่างนะครับผมจะแบ่งครึ่งเอาไว้เป็น2ตอนนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการสังเกตนะครับขยับมางวดต่อมานะครับวันที่21มกราคม69นะครับตำแหน่งของตัวเลข410จะขยับไปอยู่ในกลุ่มด้านบนนะครับขยับมาในงวดวันที่23มกราคม69นะครับผมจะคาดเดาเป็นตำแหน่งตรงกลางค่อนมาด้านล่างนะครับตัวเลขในวงกลมสีแดงนะครับก็จะเป็นตัวเลขในการคาดเดาสุ่มนะครับเป็นกลุ่มของตัวเลขซึ่งเราก็ทำการคาดเดานะครับคัดเอาไว้ในกลุ่มเน้นเรียบร้อยแล้วนะครับท้ายคลิปนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านเหมือนเดิมที่เข้ามารับชมและผู้ที่กดติดตามนะครับและก็เหมือนเดิมนะครับถ้าหากดูแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยนะครับสูตรและตัวเลขที่สร้างขึ้นมานะครับสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงครับดูเพลินๆไปด้วยกันนะครับไม่ต้องคิดมากกับสูตรนะครับเจอกันคลิปหน้ากับแนวทางวิเคราะห์ตัวเลขสวัสดีครับ